เราอยากเล่าให้เป็นสองสองเรา บ้านเราแล้วเราใจดี จะฟังกินดีเมืองเพชรนี้ เอา
ฟังกินดีเมืองเพชรนี้ก็เมืองไทย
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
สวยงามเธอชา ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
อ่ะช่วงนี้ไปกันต่อครับผมในจังหวะรำวงกันต่อนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่านสสกันใจนะครับท่านผู้ว่ารัฐอังกินันนะครับที่ให้เกียรติกับพวกเราให้เกียรติกับวัดโรงเก้ของเรานะครับกราบขอบคุณทุกท่านครับ
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ดูมันเห็นในตาท้องมามันจันทองไปไหนแล้วใครเป็นทองที่เดินแค่สองรองว่าจะมองของได้ลงมาเอ่ยจอตั้งยอลงหน้าหน้าทองลงก่อนมาสวย บาดตาดูไปดูมาสวย
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ร่วมสนุกกันได้ทุกท่านครับผมกับในช่วงนี้นะจ๊ะ ชะเฮ้ย
งามยักษ์มองแล้วมองมองงามนี้ต้องมีแต่ ที่ทำเหมือนตะมอคุณไม่พอนั่งร้องไห้
เอ้ยจอใจเดียวรักเราครั้งเดียวก็เดียวไปสวย บาดใจจะดูยังไงก็สวย ว่า
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ยกชะ
งามทุกอย่างกันมองเหมือนล้นทองมาหุ้มมาห่องามนี้ก็ต้องมีแฟนหล่อพี่เองทำเหมือนตะหมอบุญไม่พอนั่งร้องไห้เอ้ยจอใจเดียวรักเราครั้งเดียวก็เดียวไปสวย บาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่า
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน อ้าวช่วงนี้สนานกันต่อเลยครับผมนะฮะส่งต่อช่วงนี้ในจังหวัดสามชาติกันต่อเลยครับผมสนานกันได้ทุกท่านนะครับ เรียนเชิญจ้า กับน้องสาวทีมงานชุดนี้นะฮะน้องยู
กันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันได้ว่าฉันรักเธอเดียว ตอนนี้ออกไปเลยพี่ อาเต็มที่ไปเลยเธอ จริงต้องพอใจไปต้องเลือกไม่ต้องเลือกไปอะไร อย่าไปมองเธอเธอเธออย่าทำยืนยันนะฉัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันได้ว่าฉันรักเธอเดียว ตอนนี้ออกไปเลยพี่ อาเต็มที่ไปเลยเธอ ลังเลทำไมไปน้องเลือกที่จะเล็กเลยมีไหมอย่าหมดใจกันละถ้าใครไปใจอย่าทำยืนยันนะฉัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันได้ว่าฉันรักเธอเดียว ตอนนี้ออกไปเลยพี่ อาเต็มที่เพื่อมีเงิน หวังว่าทำไปแล้วใจกล้าหน่อยน้องเลือกเลยจะถอยแค่อย่ามาทำน้อยถ้ามีเงินละเธออย่ามัวแข่งกันละฉัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันได้มาฉันรักเธอคนเดียว ฉันไม่ออกไปหาที่ ดังๆที่หามีงาน ลองก็ทำไปแล้วใจง่ายเดี๋ยวดูแลฉันหน่อยฉันให้ฉันอย่ามาทำลองนี้ได้ในเงินละฉันละคนแห่งกันฉัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันได้มาฉันรักเธอคนเดียว บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันได้มาฉันรักเธอคนเดียว
เอาชุดนี้ส่งท้ายอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมนะฮะ ก่อนที่จะพบกับของศิลปินในค่ำคืนนี้ครับผม
ทำไมเราไม่แต่งงาน พูดงานเท่าไร ต้องโศกความสาวให้เล่าใจมาไกลเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินค่า เมื่อถึงมาเกินค่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาในวัยชรายอนยา แต่งงานเถิดน้อง อย่าไปมองข้ามผ่าน เที่ยวไปไปยกมาไม่สงสารก็ทุกวันเลิกน้อง ทำไมเราไม่แต่งงาน เราต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน บอกเลยว่าไม่ไม่ได้มีดีแค่รูปร่าง มีดีอะไรอีก แพ้ แพ้ ทำไมเราไม่แต่งงาน เพื่องานเท่า ไร เราชอบความสาวที่เล่าใจมาไกลเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินค่า เมื่อถึงมาเกินค่า ใครจะมาเมียงมองและไม่ตาในวัยชรายอดยา แต่งง เธอน้อง อย่ามัวแต่มองหน้า เที่ยวไปไปโยกมาในสุขภา ที่สวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเตือนน้องมาแต่งงาน
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม
จบไปนะฮะหนึ่งช่วงความสนุกสนานกันด้วยนะครับผมต้องขอบพระคุณนะบรรดาพี่นักรำนะฮะหลายท่านหลายทีมงานกันด้วยนะครับผมที่เดินทางเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราในค่ำคืนนี้นะครับผมพร้อมทีมงานรำสาวสวยทั้งสี่คณะสี่เวทีในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ครับผมนะก็นะฮะเดี๋ยวช่วงนี้ลงพักเหนื่อยกันสักครู่ครับผมนะฮะลงไปเตรียมนะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันไว้ได้เลยนะใครต้องการสนับสนุนนะในรอบบัตรเหมา หรือว่าต้องการสนับสนุนในรอบบัตรธรรมดานะครับผมลองไปสอบถามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทยอยจัดให้นะกับด้านของพี่น้องมิตรรักนักรำทุกท่านนะที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยนะครับผมนะฮะ
จ้ะ อ่า ครับ
เออนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ นะเคลียร์เวทีนะสักครู่หนึ่งนะครับ
ถูกต้องแล้วนะแล้วก็ศิลปินในค่ำคืนนี้นะครับผมเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมค่ำคืนนี้ได้ชมความสวยงามนะได้ร่วมสนุกกับศิลปินแน่นอนนะครับอดใจรอสักครู่เดียว
ครับผมนะฮะอ่าตอนนี้ก็นะทุกท่านก็กำลังนะฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันอยู่
ครับผม
นะครับผมก็นะรีบตุนกันไว้ได้เลยนะครับนะเราก็ต้องกราบขอบคุณสำหรับด้านของทางคณะท่านภาพนะค่ำคืนนี้เรียกใช้กับพวกเราครับผม
คนนี้ก็สามารถสำรองจองเป็นเจ้าของบัตรกันก่อนได้นะครับผมทั้งรอบของบัตรธรรมดาและก็รอบของบัตรเหมากันด้วยนะครับผม ย้ำเตือนนะครับผมช่างภาพนะฮะหรือว่าอินฟูทุกท่านนะครับผมไม่สามารถขึ้นมาถ่ายภาพบนเวทีได้นะครับผมนอกจากเพจลำวงหวานเจี๊ยบนะครับผมช่างยอดนะฮะแล้วก็ช่างภาพของทางวัดด้วย
ครับผม ครับผมแล้วก็
นะครับผมแล้วก็แอดมินแต่ละเพจแต่ละแต่ละคณะนะครับผมสี่คณะนะครับท่านอื่นให้บันทึกภาพด้านล่างนะครับผมหรือว่าไลฟ์สดด้านล่างนะครับนี่เป็นความประสงค์ของคณะกรรมการวัดด้วยนะครับผมต้องขอบพระคุณกันด้วยนะ
อ่า ใช่แล้วใช่แล้ว ครับผม ครับผมช่วงนี้พร้อมแล้วครับผมศิลปินกับพวกเรานะครับที่จะมามอบความสุขให้กับพวกท่านนะครับผมเจ้าของบทเพลงสาวบางกรวยครับขอเรียนเชิญพบกับออนอรดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะออนอรดีค่ะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต พระพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดิน ทิ้งอีสานจากพิภวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้วความหวังเธอแถวไม่สิ้น สบหน้าชูดินเบื้องบาทยาคน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ ผงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือ ใจ ทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรีวีรชน ใครไหวใครบน ได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน แต่หลาน โม ขอบคุณสำหรับรางวัลมาลัยน้ำใจนะคะจากแฟนๆชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะก่อนอื่นเลยน้องออมขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะวันนี้สาวบางกรวยรายงานตัวนะคะบุกเพชรบุรีถึงถิ่นเลยนะคะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน แต่หลาน ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังกึกก้องนะคะ วันนี้รายงานตัวนิดหนึ่งนะคะออนอรดีนะคะ รู้จักไหมคะ รู้จักหนูไหมหนูร้องเพลงอะไร บังเอิญมันได้ใช่ไหม <laughs> สาวบางกรวยใช่ไหมแม่ ใช่ไหมคะ วันนี้สาวบางกรวย ขอย้ายถิ่นฐานมาเป็นสาวเพชรบุรีหนึ่งวัน คุณแม่รับไปไว้เลี้ยงสักคนไหมคะ ได้ไหมได้ไหม ไปไม่กลับมาเลยบางกรวย ใช่ไหมใช่ไหมเพลงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวอดใจรอสักครู่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปฟังสาวบางกรวย พอดีตอนนี้น้องออนมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ อยู่กับบ้าน พี ไอ จี Record ก็ยังอยู่ที่บางกรวยเหมือนเดิมนะคะพ่อพ่อแม่แม่ ก็คือยังไปรอรักกันที่บางกรวยอยู่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ พาน้องสาวแสนสวยมาด้วยน้องวีจีราพรนะคะ เดี๋ยววันนี้อยู่กันแบบยาวๆเต็มๆเลยนะคะ ขอบคุณทีมงานแสนรักชูดวงด้วยนะคะ น้องๆ โอ้โห สวยๆ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ขาวๆทั้งนั้นเลย หันไปนี่ ทำไมพี่รู้สึกว่าหนูไซส์เท่ากันหมดเลยนะคะ เวลายืนพี่ดูอยู่ข้างล่าง เหมือนส่วนสูงเท่ากันมากเลยหารองเท้าเก่งมากลูกเอ้ย ดูเหมือนตัวเท่ากันทุกคนเลยนะคะ ส่วนสูงนี่ไม่มีมินเมเลยนะคะ เซนเดียวก็ไม่มี สุดยอดนะคะ หาเด็กๆสาวๆสวยๆอย่างนี้ได้จากที่ไหนต้องที่เพชรบุรีเท่านั้นใช่ไหม ยิ้มหวานด้วยนะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้น้องออนมาฝากผลงานใหม่นะคะ รอรักที่บางกรวยนะคะหนึ่งบทเพลงนะคะ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวพอดีว่าคุณอาบอกว่าเดี๋ยวบทเพลงต่อไป อาจจะให้น้องๆคัดเลือกมา ใครจะเป็นผู้โชคดีมาได้ร่วมร้องเพลงกับพี่ ไม่ใช่นะ <laughs> สักห้าหกคนแปดก็ได้คณะละห้านะคะ อันนี้เดี๋ยวมีกี่คณะนะคะหนึ่งสองสามสี่อ๋อเพราะแยกสีกัน เหมือนกีฬาสีเลยน่ารักมากนะคะ เอาสีละห้า สีละห้าห้าหนูนะคะ ขอสีละห้านะคะ มายืนเป็นเพื่อนพี่ออนหน่อย อ่ะ เดี๋ยวตกลงน้อยออกกันละกันเนาะใครก็ได้ใครก็ได้ มาเถอะเนี่ยคนเราเนี่ยยิ้มหวานเนี่ยมาเลย
อืมสี่คณะคณะห้าคนใช่ไหมฮะ
ยิ้มให้พี่ก่อนเนี่ย ทีมทีมละห้านะคะ
ทีมละห้าคนนะฮะ
ทีมละห้าดีกว่าค่ะ โอเค จะได้รู้สึกไม่เหงานะคะ มีน้องๆมายืนด้วยนะคะอ่ะทีนี้ก็สับสนแหละ ไม่รู้อันไหนน้องอันไหนออนนะคะ ทำตัวกลมกลืนได้ทำตัวกลมกลืนได้สำหรับบทเพลงรอรักที่บางกรวยนะคะ
ครับ
มีปล่อยแล้วทางช่อง YouTube นะคะ ฝากแฟนๆไปกดไลค์นะคะ แล้วก็ช่วยติดตามกันด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ออนด้วยนะคะ เพราะว่าออนเพิ่งกลับมารับงานคอนเสิร์ตหลังจากหายไป เป็นสิบสิบปีนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวยังมี หึ ฮะ <laughs> ยังไงเอ่ยกรี๊ดเลยเหรอมาเร็วมาเร็วอ่ะเดี๋ยวพี่ออนมีผลงานเพลงใหม่นะคะไม่รู้จักพอหน้าหล่อใจดำมาฝากแฟนๆชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะฝากเพลงนี้ไว้ด้วยไปดู เอ็ม วี นะคะนางเอก เอ็ม วี สวยมากเพราะทั้ง เอ็ม วี มีหนูคนเดียวนะคะ
โอ้
<laughs> ไม่รู้จักพอหน้าหล่อใจดำค่ะบทเพลงซิงเกิลที่สองที่กลับมาร้องเพลงอีกรอบหนึ่งนะคะไปฟังกันเลยนะฝากไว้ด้วยจ้ะ อ่าขอ น้องๆ